ทนายครับ
ฮะ
เอาเคสเคสนี้ก่อนนะตัวดาราที่ไปหลอกนักศึกษาม.บูรพาเนี่ยไม่ใช่เป็นเกี่ยวกับ
ฮะ
FOREX-3D
ครับ
อ๋อ
อ่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วน
ฮะ
ครับ
ตัวอีกคนหนึ่ง ที่ไปชอบเล่นพระเก๊อันนั้นเป็นดาราใน FOREX-3D
อ
สถานอาศัย
ื
อ๋อคนละคนละอันกันว่างั้นอืม
ม อ่ะเอาเอาเอาที่
คนละคนกัน
อืม
ดารา Forex สามดี ก่อนใช่คนที่เป็นข่าวล่าสุดไหมฮะที่ไปซื้อพระเครื่องอะไรที่ทนายโพสต์ขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
อยู่ในอยู่ในกลุ่มที่ต้องถูกตั้งข้อหาตั้งแต่ปีหกสอง
อยู่ในกลุ่มที่ต้องถูกตั้งข้อหาตั้งแต่ปีหกสองนะอันนี้ชัดเจนอ่าฮะ
ใช่ครับ
อืม
แต่ที่ผ่านมาไม่มีการตั้งข้อหาเพิ่งจะมามีการตั้งข้อหาในปีหกห้า
ทำไมมันปล่อยเรื่องนานมันต้องสามปีอะทนาย
มันคงมีอะไรบางอย่างไปไปอุดไว้อะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ผมก็ไม่น่าถามเลยอืม
เออ อะไรอุดนะฮะทนาย
อืม
มันอาจจะเป็นโควิดไปอุดไว้ก็เลยไม่ขยับ
เออ อ๋อช่วงโควิดพอดี
อืม
เออหกสามหกสี่แล้วปีนี้หกห้าก็มีเหตุผลว่างั้นอืม
แต่จริงๆปีที่แล้วมันก็เริ่มซาแล้วนะ
ใช่ครับ
ครับ
เนี่ย
อืม
คือดาราคนนี้ที่ที่ที่เอี่ยวเนี่ยไปในเส้นทางไหนครับเรื่องของฟอกเงินเส้น
อาการก็ ครับ
อืม
ทางการเงินหรือว่าเป็นแม่ทีมพ่อทีมยังไงหรือเปล่าฮะ
อืมประมาณไหนฮะ
เป็นเป็นระดับแม่ทีมคือในสมัยปีห้าเก้าเนี่ยนะครับเขาจะมา
อ๋อ
วิ่งเล่นอยู่แถวไม่ใช่ใช้คำว่าวิ่งเล่นเลยเนาะมันดูดูรู้อายุอะมา
ครับ
มาคลุกคลีกับเซียนพระที่พันทิพย์งามวงวาน
อ
อ๋อื
ม
มาบ่อยแหละคือเขาเป็นคนชอบเล่นพระเครื่องเขาก็มาแต่บังเอิญว่าพระเครื่องที่เขาเล่นเนี่ย
ครับ อืม
เซียนพระเขาบอกว่ามันเป็นพระเก๊
อ้าวแล้วกัน
อ้าว
แหมมีแววตั้งแต่นั้นเลยใช่ไหมอือหือ อืม
คือตอนนั้นเนี่ยมีมีมาขอซื้อพระดังๆนะอย่างที่เป็นพระให้ให้ข้อมูลมาคือมาขอซื้อ
ครับ
หลวงปู่ทิมรุ่นลูกอมเนี่ยขอซื้อสามหมื่น
อืม
แต่ว่าขอผ่อนสามเดือนนะ
อื
อ๋อ
ม
คือชอบอยากเล่นพระแท้
ครับ
อืม
ชอบ
คือคือทนายจะบอกว่าณตอนนั้นเนี่ย
อืม
ไม่ได้มีตังค์คือก็ยังจนอยู่ใช่ไหมท่าน
แต่แต่ก็อยากเล่นพระอือหือ
คือตอนนั้นเนี่ยลองนึกสภาพนะคนที่ซื้อบ้านราคาสี่สิบห้าสิบล้านหกสิบล้านได้
อืม
ไปขอซื้อพระสามหมื่นยังต่อเขาต่อไม่ว่าขอผ่อนอีกสามเดือน
อืม
อืม
และทีนี้พอเซียนพระเขาเห็นข่าวเวลาคนก็ไปถามว่าเอาเงินมาจากไหนมาซื้อบ้านซื้อรถหรูซื้อรถซุปเปอร์คาร์ช้อปปิ้งให้คนใกล้ชิดอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็บอกว่ารวยมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วอ่ะพอรวยมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็เลยมีการย้อนประวัติว่าแล้วทำไมตอนเล่นพระเนี่ย
เออ
ห้าเก้าเนี่ยก็ยังเห็นเล่นแต่พระปลอมไม่เห็นเล่นพระแท้เลย
เอาแล้วกันอืืม
อ ม ตอนนั้นเนี่ย
คือ นะครับตอนนั้นตอนนั้นตอน
อืม
ตอน
ตอนปีห้าเก้า FOREX-3D ยังไม่เปิด
ครับ
อ๋อ
ศูนย์มาเริ่มเปิดปีหกศูนย์
จ้า
อืม หลังจากนั้นปีหกศูนย์เนี่ย
อืม
มีตังค์มากขึ้นเหรอฮะทนาย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่ารวยกันมากระทันหันรวยแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ประมาณสักสองปีก็ไปซื้อบ้านราคาเป็นสิบสิบล้านห้าสิบล้านได้อย่าง
อืม
อ
ที่
อืม
ที่เราทราบกัน
ืม
ครับ
เนี่ยเขาก็เลยงงว่าถ้ารวยขนาดซื้อบ้านราคาอย่างนี้ได้
อืม
ทำไมเงินสามหมื่นที่ขอซื้อพระยังต้องผ่อน
เออ มันไม่สมเหตุสมผลนะนะอือหือ
ครับ
อืม
โอ้เซียนเซียนพระในพันทิปก็ฝากมาหลายข่าว
แล้วที่ ครับ
อ๋อ
ก่อนละกัน
คือไปไปเดินในแหมบอกระบุเลยนะว่าไปเดินป้วนเปี้ยนแถวพันทิพย์นะทนายเออ
คน <laughs> พันทิพย์ ไปซื้อพระแล้วก็ไปเอ่อไปเช่าพระแล้วก็ไปผ่อนเขาด้วย
เออ เออ
ทนายครับดาราคนนี้เนี่ยมีบุคลิกที่ชอบอวดความร่ำความรวยด้วยไหมฮะ
อือหือ
นี่มาโชว์รวยเอาหลังจากเริ่มมี Forex นี่แหละที่ก่อนหน้านั้นไม่ได้รวยขนาดนี้
อ๋อ เออ
เราเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงมานะ
ครับ
บอกเลยว่าเงินค่าตัวไม่น่าถึงขนาดนั้นที่จะ
อ๋อไม่ถึงแล้วครับอืมผมเป็นผู้กำกับมาผมก็ <laughs> รู้ว่ามันมันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะฮะอืม
ใช่ครับเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็อยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกันคือแหล่งข่าวผมก็อยู่ในวงการบันเทิงเขาบอกไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม ครับ อืม
แล้วเขาก็แบบเขาก็ไม่อยากออกมาพูดอะไรมากนะแต่ว่าในในเอ่อใน
อืม
ในกลุ่มที่เล่นพระเครื่องกันเนี่ย
ครับ
ในสายนั้นเนี่ย
อืม
เขาก็บอกเลยว่าพอเห็นข่าวนี้มามีแต่คนก็มาทักว่าเนี่ยจุดจุดจุดพระเก๊จุดจุดพระเก๊
อ
อ๋อื
ม
อืมมันมันมีแววไหมครับ
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกนำเสนอเป็นข่าวเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
อืม
แต่พอมาเปรียบเทียบกันเนี่ย
อืม
ณตอนนี้คือร่ำรวยมาก
อืม
คือแทบจะชี้แจงไม่ได้ใช่ไหมครับว่าเงินที่ได้มาขนาดนี้มาจากไหนใช่ไหมทนาย
เอามาจากไหน อืม
ใช่ครับคือ เวลามาบอกว่าตัวเองรวยเนี่ย
ฮะ
คือเวลาเวลาที่บอกว่าสะสมของเก่าโดยเฉพาะพระเครื่องผมจะนึกถึงอย่างเดียวว่าเวลาใกล้ๆเลือกตั้งเนี่ยนักการเมืองว่าจะเอาพระเครื่องเนี่ยมาปล่อยในตลาดพระเครื่องเพื่อจะได้เอาเงินสดไปใช้ในการทำการเลือกตั้ง
อืม
อืม
พระเครื่องเองเนี่ยบางครั้งก็ถูกเอามาใช้เป็นเอ่อเขาใช้คำว่าอะไรดี
อืม
ตัวตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเงินมืดให้มันกลายเป็นเงินขาว
อ่า
ครับฟอกเงินนะว่างั้นอืม
อ่ะผมซื้อพระสมมุติว่าพระราคาสองล้านผมซื้อมันได้ในราคาสองแสนผมปล่อยต่อสองล้านผม
อืม
ครับ
ผมเอาแค่ล้านห้าผมก็มีกำไร
อืม
แต่ในเงินมืดเนี่ยที่เขาจะเอามาเปลี่ยนให้มันกลายเป็นเงินขาวมันต้องมีที่มาที่ไปของรายได้อย่างชัดเจน
ครับ
ครับ
เซียนพระหลายคน
อืม
ก็ ใช้วิธีแบบนี้
อืม
เลยทำให้มีลูกค้าขาจรหรือลูกค้าขาประจำที่
อ่า
เอ่อคนที่มีอิทธิพลในแต่ละในแต่ละพื้นที่เนี่ยเข้ามาใช้พระเครื่องเป็นตัวเปลี่ยนให้มันกลายเป็นของสะอาด
อืม เอาแบบนี้เลยว่ากันอย่างนั้นเนี่ยฟอกเงินโดยพระเนี่ยนะฮะอืม
ใช่ครับเรื่องนี้มันมีมานานแล้วปปงเองก็พยายามจะตามแต่ด้วยความที่ว่าพอมันเป็นพระเครื่อง มันต้องยึดให้ได้แล้วมันต้องมีที่มาที่ไปมันมันค่อนข้างยากครับคุณเคนโดพระเครื่องตรงที่เราถือในมือเนี่ย
ครับครับ
อืม
เราถามว่าโอเคแหละถ้าเราสงสัยว่ามันเป็นของกลางในการกระทำความผิด
อ่า
เราหยิบออกมาปุ๊บก็ไม่เจอกันแล้ว
อ
อ๋อใช่ใช่
ื ม
มันเป็นหลักฐานที่มันมันสามารถเขี่ยออกไปได้ง่ายๆเลยนะ
มันก็ มันก็ลำบากเหมือนกันนะฮะทนายครับดาราคนนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วใช่ไหมครับ
อือฮึ อือฮึ
อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่ม
อยู่ในกลุ่ม
ในกลุ่ม
อืม
อยู่ในกลุ่ม
ก็คือเป็นข่าวละแต่ยังบอกชื่อไม่ได้ว่างั้นเถอะ
อืม อืม
ที่เกียรติไปขึ้นศาลกับเคนโด
<laughs> เข้าใจเข้าใจอ่าต้อง
ผม ผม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 
save กันหน่อยเออ
ผมรู้แล้วแหละว่าคนนี้เป็นใครทนายก็ถามไปงั้นแหละแต่แต่คุณผู้ฟังไม่มีโอกาสที่จะต้องรู้จากปากของเราเพราะขี้เกียจไปขึ้นศาลเนี่ยเขาจะหาว่าเราแบบไปใส่ความเขา
เออ เออ ครับ อืม จ้า
นะฮะ
อืม
เราเป็นเราเป็นเวอร์ชั่นใต้เตียงดาราเราไม่ต้องไประบุตัวตนแล้วนะ
ต่อไปก็จะเป็น
<laughs> เราเป็นเวอร์ชันตัวย่อฮะ
ต่อไปจะเป็นรณรงค์ทีวีภู
เออ
เป็นเป็นใต้เตียงดารา
โอ้ อืม
แล้วแล้วตอนครับ
เนี่ย เตือนพระเนี่ยนะเขาเขาส่งอันหนึ่งมาบอกว่า
ฮะ
อ่าฮะ
ก่อนเนี่ย เคยเตือนแล้วใช่ไหมไม่ให้มาลบหลู่หลวงปู่ไม่ให้มาลบหลู่พระ
อ๋อ
เตือนว่าเขาเล่นพระแท้ก็คือพระแท้ถ้าอยากเป็นพระแท้เนี่ยต้องเล่นพระแท้ไม่ใช่เล่นแต่พระปลอม
อ่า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  เออ อ๋อคือการเล่นพระปลอม
ครับ
เคยเตือนแล้ว
นี่ก็ถือในวงการพระก็ก็ถือว่าเป็นการลบหลู่อย่างหนึ่งอะนะ
ครับ
อืม
ดูจากบริบท
นี่ไม่ใช่การลบหลู่
ฮะทนายครับดูจากครับ
แต่ มาพูดด้วย
อืม
ฮะ
เคยออกมาพูดด้วยเคยออกมาโต้กับเซียนพระด้วย
อ๋อ
เหรออืม อืม
ดูจากบริบทแวดล้อมทั้งหมดแล้วเนี่ย
อืม
ทนายคิดว่าคือคนก็มักมักจะชอบถามเวลาคอมเมนต์อ่ะ
อืม
รอดไม่รอดรอดไม่รอดเราตอบได้ไหมฮะ
อืม
อัยการเป็นคนแนะนำให้ทางดีเอสไอแจ้งข้อหานะครับถ้าอัยการเขาจะไม่สั่งฟ้องเขาจะมาให้แจ้งข้อหาทำทำมะเขืออะไร
อืม อืม
อืม
เพราะงั้นถ้าเราไล่เส้นทางแบบนี้ตอนนี้มันมีความพยายามในการยื้อเวลาเอาไว้เนี่ยมีความพยายามเลื่อน เลื่อนจากสามสิบกันยามาเป็นสิบห้า สิบหกตุลาซึ่งมันเป็นการยื้อเวลาออกไปอีกตรงนี้เนี่ยอยากให้ ดี เอส ไอ เร่งสรุปแล้วก็ส่งอัยการเป็นเรื่องได้จะไม่ช้า
ครับท ทนายครับที่เลื่อนเลื่อนเนี่ยคือเขาสามารถเลื่อนได้ไปถึงไหนยังไงสมมติไปที่ตุลาปุ๊บอ่ะยังไม่พร้อมเลื่อนได้อีกเหรอหรือว่าเลื่อนไปได้เรื่อยๆหรือว่าเลื่อนได้กี่ครั้งฮะ
อืม อืม
เป็นดุลพินิจของทาง ดี เอส ไอ ว่า ดี เอส ไอ จะให้ความเป็นธรรมกับเขาขนาดไหนแต่ผมอยากจะฝากอย่างหนึ่งว่าที่
ครับ
ดี เอส ไอ พี่ก็ทำมาสามปีแล้วนะเดือนเดือนนี้ครบสามปีแล้วนะสัมภาษณ์
โอ
ครับ
้
อัยการได้หมดส่งศาลได้หมดแล้วนะในในปีหกห้าเนี่ย
อ่าฮะ
สามปีแล้ว
อืม
ส่วนหนึ่งดาราเหล่านี้นะครับพอมาอยู่ในวงการพระเครื่องสังเกต
ฮะ
อืม
ไหมครับว่ามีสำนักข่าวหลายสำนักหรือบางสำนักที่มี
อืม
exclusive ว่า
อืม
อภิรักษ์กฎที่เป็น ซี อี โอ FOREX สาม ดี เนี่ยเอาเงินไปซื้อพระเครื่อง
อ่า
ครับ
เออ
ก็นี่แหละฮะคนเสร็จพระเครื่องให้เขาเนี่ย
อ๋อนี่เชื่อมโยงมาตรงนี้เลย
อ๋อ คนนี้เหมือนแบบเป็นนายหน้าให้กับอภิรักษ์โกธิเรื่องพระเครื่องด้วย
อืม เกี่ยวกับเรื่องของพระเนี่ย คนนี้ก็คือ รับหน้าแทนอภิรักษ์เลยว่างั้น
ฮะ คือ คือสนิทขนาดที่มีภาพคู่กันด้วยใช่ไหมครับ
ก็มีภาพคู่กันอยู่นะมีภาพคู่กันอยู่
เป็นดารา
มีภาพคู่กันอยู่
อืม
ดังและมีภาพคู่กับอภิรักษ์โกธิ
อืม
ก็ไปคิดกันเอาเองนะฮะเพราะว่าภาพที่ออกมาอยู่ในโซเชียลเต็มไปหมดไปไล่ไล่เรียงดูแล้วกันว่าใครคู่กับอภิรักษ์บ้างใครถ่ายรูปคู่บ้าง
อืม
เดี๋ยวก็จะได้คำตอบเอง
เขาถึงได้บอกไงสมัยที่ตัวเองรุ่งๆเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ต้องมาข่มใส่เซียนพระคนอื่นเขาเพราะเวลาตัวเองลงเนี่ยมันโดนซ้ำ
อ่า มันมีขึ้นมีลงเนาะอือฮึ
อืม คือเหมือนโดนกระทืบซ้ำเลย
อันนี้เขาฝากมา รณรงค์ไม่ได้พูดอันนี้เขาฝากมา
ก็ฝากมาแหม
ครับ
เออ
ก็ติดตามเดือนตุลาคมนะฮะประมาณกลางๆเดือนดาราคนนี้เดี๋ยวมา
ฮะ
ดี เอส ไอ อีกรอบหนึ่ง
อืม
ก็คนที่มาวันนั้นแหละก็คือคนนี้แหละแต่เราไม่บอกว่าเป็นใคร
สิบหกตุลานะใช่ไหมอืม
เห็นเห็นมีคนเข้ามาถามบ่อยว่าเฮ้ยจะรอดจะรอดแล้วใช่ไหมเพราะมีการ เอ่อเปลี่ยนแนวทางการต่อสู้คดีเหมือนจะทำพยายามให้รอดไหมรอดไหมเราบอกอย่างหนึ่งครับว่า
ครับ
อืม
เราก็ยังเชื่อว่า ดี เอส ไอ ยุคปัจจุบันเนี่ยคงจะเอาผิดถึงที่สุดแน่ๆ
อืม
เพราะนั่น
อืม
ตามกันตามกันติดมากเนื่องจากว่าวงเงินเนี่ยมูลค่ามันเยอะ
ครับ
ให้กำลังใจดีไอหน่อย
ไม่ควรความเป็นธรรมเยอะควรควรจะรีบส่งเข้าอัยการส่งเข้าศาลได้แล้ว
อืม
อืม
สามปีแล้วเหนื่อยแล้วนะเราติดตามจนเราแบบไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ยอาจจบจบปีนี้ให้มันได้ก็ดีใช่ไหมฮะสำหรับ ดี เอส ไอ นะครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับนี่พยายามพยายามเร่งอยู่นะครับนอกจากนี้เนี่ยดาราที่เกี่ยวข้องที่มีการปรากฏตัวมาในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาผมอยากจะบอกว่ารายชื่อเหล่านี้ทางผู้เสียหายส่งให้ตั้งแต่ปีหกสองแล้วผู้เสียหายกลุ่มแรกๆไม่ได้รู้สึกแปลกใจคือไม่รู้สึกแปลกใจที่มีการเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแต่แปลกใจที่ว่าผ่านมาสามปีทำไมเพิ่งเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาแค่นั้นเอง
เพราะมีชื่อมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าอย่างนั้นเนี่ยนะ
นานมาก
ไม่ใช่เพิ่งกระโดดขึ้นตรงนี้
อืม
ไม่รู้อะไรอุด
อืมนึกภาพออกแล้ว
แต่พอเรียกก็เรียกจังใช่ไหมฮะ
อืม
พอเรียกก็ต้องเรียกมากันหมดแต่ทีนี้ผมเห็นแล้วแหละตั้งแต่ปีหกสอง
ครับ
ภาพรถหรูภาพบ้านเป็นแพงเห็นแล้วล่ะ
อืม
อืม ตรงนี้แหละที่
ไม่ได้แปลกใจ
ที่ดาราหรือใครก็ตามที่ร่ำรวยจากจากสิ่งที่มันชี้แจงไม่ได้เนี่ยแล้วก็โพสต์ตลอดเวลาไลฟ์ตลอดเวลาใช้ของแบรนด์เนมซื้อบ้านหลังละโอ้หลายสิบล้านบาท
อืม อืม อ่า อ่า อ่า
สุดท้ายงานในวงการก็ไม่เห็นจะมีอะไร
อ่าฮะ
รวยมันได้จากอะไรก็ไม่ทราบอันเนี้ยถ้าชี้แจงเส้นทางการเงินไม่ได้ จะเป็นส่วนของการฟอกเงินด้วยไหมครับ
ผมเคยไปนั่งดู rate ราคาค่าเป็น brand ambassador นะเอา
ฮะ
ครับ
ของณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์ได้หล่อแล้วก็ดังมากเบอร์
อ่า
ครับ
ต้นๆณเดชน์ยังแค่สิบล้านเองนะ
อืม
อืม
ในช่วง peak ๆอ่ะ
ใช่
เนี่ยคุณมารับค่าตัวมากกว่านั้นเนี่ยมันผิดปกติแล้วคุณก็ไม่ได้ดังขนาดนั้น
อ
เออื
ม
อะไรจะไปซื้อบ้านได้ได้ใหญ่โต มูลค่ามหาศาลขนาดนั้นอือหือ
ครับ คือ
ถูกต้องครับที่สำคัญที่สำคัญนะครับเอ่อเคสเนี้ยยิ่งอยู่ใกล้ชิดเซียนพระเนี่ยมันยิ่งสังเกตว่าอาจจะมีความผิดปกติว่าในช่วงปี
ฮะ อืม
หกสิบจนถึงปีหกสองเนี่ยคุณไปรับซื้อพระเครื่องมากี่พันแล้วที่เอาเงินผู้เสียหายไปรับซื้อเนี่ย
ครับ
อืม
แต่ถ้าเราตามไม่เจอเราก็ทำอะไรไม่ได้นะอันนี้เราต้องยอมรับสภาพนะ
อืม
โอ้
อันนี้ก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกนะครับคือ
เนาะ เข้าใจมาฟอกเงินในณจุดนี้
เอาเอาง่ายๆนะ
ฮะ
วันเนี้ย
อืม
วันเนี้ยผมสมมติว่าเราบอกว่าเฮ้ยวันนี้จนมาก
อืม
ค่านู่นค่านี่ยังผ่อนอยู่เลยแต่เรามีพระเครื่องสามสิบล้านอยู่ในมือก็ปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้ไงคุณโ
อืม มันไม่สมเหตุสมผลนะนะอืมซึ่งมันก็ชัดเจนว่าเงินเนี่ยมาจากไหนไม่ใช่เงินของคุณหรอกคุณต้องเอาเงินใครเข้ามานั่นแหละอืมหรือไม่อย่างไร
ทีนี้ถ้าถ้าถ้าเวลาไปยึดทรัพย์เนี่ยของ
อืม
ดี เอส ไอ ที่ใช้กฎหมายปปงกฎหมายฟอกเงินเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าไปแล้วมันไม่เห็นตัวพระเครื่องเนี่ยมันก็ทำได้
มันก็ยึดไม่ได้
เออมันทำอะไรไม่ได้แล้วอีกอย่าง
อืม
อืม
หนึ่งใน
แล้วพระไม่เหมือนบ้านนะบ้านหลังเบ้อเร่อเบ้อเทอแต่พระในองค์นิดเดียวเอง
ครับ
อืม
เวลาเขาเสพพระเครื่องกันที่เขามีการบูชาเนี่ยเขาใช้เงินสดนะครับวงการนี้
อืม
ใช่ฮะ อืม
ไม่โอนนะ
ไม่โอน
ไม่บอกว่าไม่โอนถ้าสมมุติผมมีสามสิบล้านแล้วผมอยากจะฟอก
อืม อืม
ผมแค่ถือไปหาเซียนพระสักเจ้าที่รู้จักกันแล้วขอซื้อมาขอบูชามาถึงเวลาอยากใช้
ถือ อ๋อ
เขาหักไปสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังได้เงินสดคืนและเป็นเงินสะอาด
อ่าบอกมีที่มาที่ไปว่ามีพระ
เออ หมุ หมุนแป๊บเดียวเองอ่ะได้เป็นเงินสะอาดแล้วอ่ะ
อืม อืม
ใช่หมุนแป๊บเดียวหมุนไม่ยากหักไปโดนหักไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้เยอะไหมล่ะ
ครับ
เออหักหักไปที่ไม่ใช่เงินเขาอ่ะใช่ไหมเป็นเงินของผู้ที่เสียหายนั่นเลย อืม
ก็เป็นเงินคนอื่นนะถ้าเป็นเงินตัวเองเราก็ต้องเสียดายเราจะไปซื้อ
ถูก
ครับ
โอ้ยเราจะไปซื้อของกินข้าวสักชามเรายังต้องคิดแล้วคิดอีก
ถูกต้อง
เออ
เออไม่แพงจังแต่อันนี้มันมาที่สามสิบล้านร้อยล้านยังได้เลยไม่ใช่เงินฉันน่ะ
อันนี้ ครับ
อืมเออเห็น
เอามาหมุนเอามาฟอก
ใช่ครับ
เห็นภาพเห็นภาพครับทนายอือฮึ
ทนายครับเราคุยกันขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
คนเหล่านั้นดาราเหล่านั้นเขาก็รู้เนื้อรู้ตัว
อืม
มันจะเป็นไปได้ไหมที่แบบว่าเขาจะหนีในช่วงนี้ฮะ
อืม
ไม่หนีไม่หนีผมยืนยันเลยไม่หนีแน่นอนผมการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ไม่หนีไม่หนีนะวันนี้แน่นอน
ครับ ฮะ
วันนี้ไม่หนีเพราะยังไม่ถึงอัยการถึงอัยการแล้วอัยการพิจารณาจะส่งฟ้องศาลไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีนึง
อ
อื
ื
ม
มยังไม่ถึงช่วงเวลาต้องตัดสินใจหนี
อืม
ยังพอมีเวลาหายใจหายคอ
จริงๆผมเคย ผมเคยคำนวณไทม์ไลน์นะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราจะวางแผนหนีเนี่ยเราจะหนีช่วงไหนดี
อืม
อืม
เราต้องพยายามยื้อเวลากับ ดี เอส ไอ ว่าขอไปรับทราบข้อหาขอยื่นเอกสารเพิ่มให้มันให้มันให้มันอยู่ในเดือนตุลาไปปลายเดือนตุลาให้ได้เพื่อที่จะได้ทำสำนวนไม่ทันจะได้ไปเที่ยวปีใหม่ได้
อ๋อ โอ้ละเอียดนะเนี่ยทนายเออ
ไปไปเที่ยวปีใหม่แล้วก็ไปเลยไม่ได้กลับมา
อืม
แล้วพอปีใหม่พอคืออย่างนี้ถ้า
อ๋อ
ดี เอส ไอ ส่งสำนวนให้อัยการสักประมาณต้นพฤศจิกายนหรือไปปลายตุลาเนี่ยอัยการทำไม่น่าทันในช่วงปีนี้เพราะว่าน่าจะทำงานสุดท้ายเลยคือ
อ่า
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคมก็แปลว่าเหลือเวลาแค่เดือนกว่าๆซึ่งถ้าดูจากตารางเดิม
เอกสารมันเยอะนะอืม
อัยการใช้เวลาใช่อัยการท่านจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม เดือนในคดีของพิงกี้นะก่อนจะส่งฟ้องทีนี้ถ้ามายื่นถ้ามายื่นต้นตุลาเนี่ย
อืม
ปลายธันวาเนี่ยมีเฮ ปลายธันวามีเฮแต่พอพอมีการยื้อเวลาเพื่อจะได้ไปเที่ยวเนี่ย
ก็ไปเขาน์ดาวน์ต่างประเทศได้เลยสบายเพราะไม่มีอะไรนี่
ครับ
ใช่ครับ
เออ
อืม
ใช่ครับแล้วพอไปเสร็จเนี่ย
ไม่มีคำสั่งศาลไม่มีอะไรอืม
ครับ
ด้วยความที่ว่ามันเป็นมันเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับเทศกาล
อืม
กว่าราชการจะกลับมาทำงงทำงานเนี่ยมันก็อาจจะสักประมาณครึ่งเดือนมกรา
อืม
มันก็จะใช้เวลาไปอีกมันก็จะยืดไปอีกไปไปมาๆเนี่ยอาจจะใช้เวลากว่าจะถึงอัยการเนี่ยอาจจะประมาณช่วงพอๆกับพิงกี้ก็ได้ก็คือประมาณช่วงพฤษภาหรือว่าเออไม่ใช่พฤษภาสิน่าจะประมาณช่วง
อืม
มีนา
อืม
ประมาณช่วงมีนาก็ได้
ครับ
ครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติ
ครับ
อืม
ก็รอกันต่อนะฮะว่าดาราคนนี้จะอะไรยังไง
อืม